แฟนคลับเดือด ร้านดังมุกดาหาร โพสต์แซะนุกธนดลไม่หยุด โดนทัวร์ลงถล่มยับ เผยเหตุผลที่แฟนๆรัก และสนับสนุนหนุ่มคนนี้ไม่หนีหาย กลายเป็นดราม่าติดเทรนด์ X ในโลกโซเชียลทันที เมื่อร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดมุกดาหาร ได้โพสต์ข้อความเชิงโปรโมทคอนเสิร์ตของศิลปินที่จะมาเล่นให้กับร้าน แต่งานนี้กลับกลายเป็นว่าโพสต์แซะศิลปินโดยเริ่มจากการที่ร้านอาหารแห่งนี้ได้ทำการจ้างศิลปินนุกธนดลเพื่อที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก่อนจะถึงวันจริงอีกไม่กี่วัน ทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความว่า เอฟ ซี นุกธนดลมีจริงไหม โชว์ให้หน่อยครับ เงียบมาก เงียบสุดๆเมื่อแฟนคลับในด้อมได้เห็นภาพดังกล่าว ต่างก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้มีการโพสต์ส่งข้อความเข้าไปเตือน แต่สิ่งที่ได้กลับมา คือโดนแอดมินร้านด่ากลับว่า ถ้ามีปัญญาก็ไปจ้างเอง สมองดี น่าจะหาเงินได้เยอะ จ้างไปดูที่บ้านเลยและสิ่งที่ทำให้หลายคนไม่โอเคเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อเพจของร้านได้โพสต์ภาพเพลงของนุกธนดล พร้อมแคปชั่นว่าผลงานใหม่ล่าสัตว์วันนี้เลย เพราะมาก หลังจากที่ร้านโพสต์ดังกล่าว ก็ได้กลายเป็นตัวจุดชนวน ที่ทำให้คนเห็นข้อความดังกล่าวรู้สึกว่า สิ่งที่ร้านทำไม่สมควรอย่างมาก เพราะมันเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปิน และไม่ว่าใครก็ตาม ก็ไม่ควรไปทำกับเขาแบบนี้ จากนั้นทัวร์ก็ได้ลงถล่มร้าน จนทำให้แฮชแท็กติดเทรนด์ X ของในวันนั้นทันที ล่าสุดทางเพจร้านก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษ โดยได้บอกว่าทางร้านต้องขอโทษทั้งศิลปิน และผู้จัดและ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ด้วยความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัย จากนั้นก็ได้โพสต์ถ้อยคำแถลงขอโทษอย่างเป็นทางการ โดยได้ระบุว่าจากกรณีที่เฟซของร้านตะวันแดงมุกดาหารวาไรตี้ ได้มีการโพสต์ข้อความและตอบกลับความคิดเห็น โดยใช้ข้อความลักษณะที่แสดงออกถึงการดูหมิ่นและไม่ให้เกียรติศิลปิน คุณนุกธนดล ทำให้สร้างความไม่พอใจกับกลุ่มแฟนคลับของนุกเป็นอย่างมากนั้น ทางร้านตะวันแดงมุกดาหารไม่มีสิ่งใดจะแก้ตัว และขอยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงกับแฟนคลับทุกๆท่าน รวมทั้งนุกธนดลมาณที่นี้ด้วย หวังว่าแฟนคลับทุกๆท่าน รวมทั้งคุณนุกธนดลจะรับคำขอโทษจากทางร้านในครั้งนี้ ซึ่งในตอนนี้ทางร้านเองก็ได้ยกเลิกงานคอนเสิร์ตดังกล่าว และคืนเงินจองแล้ว หลังจากที่เจอทัวร์ลงอย่างหนักจนติดเทรนด์ สำหรับนุกธนดลสิริแวว นักร้องหนุ่มและนักแสดงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากจังหวัดขอนแก่น หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามนุกปาย ที่แจ้งเกิดจากการเป็นคู่จิ้น แม้ว่าทั้งคู่จะออกมาพูดถึงเรื่องความจิ้น แต่ปัจจุบันนุกปายก็คือ partner ที่เหนียวแน่นมากๆ นุกธนดลเป็นหนุ่มที่ตัดสินใจเดินตามความฝันมาเป็นนักร้อง เพื่อต้องการปลดหนี้ให้กับครอบครัว และปายแปะโอริโอ หรือปายฉัตรนภาเขียวขำ พนักงานประจำของค่ายเพลง ที่มีหน้าที่ดูแลศิลปิน ทั้งคู่นั้นมีกระแสโด่งดังมาจากคลิปใน TikTok จนกลายมาเป็นคู่จิ้นที่โด่งดัง ตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อย ห้าร้อยสิบเก้า และด้วยความเป็นธรรมชาติของเด็กบ้านๆต่างจังหวัด ความเป็นกันเองเข้าถึงง่าย และใส่ใจกับ เอฟ ซี ของทั้งคู่ ไม่ว่าจะผ่านดราม่าสารพัดเรื่อง ทั้งเรื่องการร้อง การแสดง การบูลลี่ต่างๆ หรือเรื่องดราม่าในช่วงวัยรุ่น ถูกผิดก็มี เอฟ ซี คอยให้กำลังใจ ตักเตือน และให้โอกาสในการพัฒนา และคอยสนับสนุนอยู่ตลอด บ่อยครั้งที่คนรอบข้างจะเอ่ยชื่นชมนุ๊กธนดล ในความที่เป็นเด็กกตัญญู รักครอบครัว รวมไปถึงคนที่ได้ร่วมงาน ก็จะเอ็นดูในความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นกันเอง และพร้อมเปิดรับคำแนะนำไปพัฒนาตัวเองอยู่เสมอถึงแม้ว่าจะประกาศเลิกใช้สถานะคู่จิ้นมาเป็นคู่บุญกว่า สอง ปีแล้ว นุ๊กปายก็ยังมีผลงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง และ เอฟ ซี ก็ยังสนับสนุนอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ปัจจุบัน นุ๊กธนดลเป็นศิลปินอิสระภายใต้บริษัท ที เอ็น ดี Rich ที่ลงมือบริหารเอง และล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ ในชื่อเพลงว่ามีใจก็ฟอลมา และยังมีในส่วนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ภายใต้แบรนด์ Rich ที่นุ๊กควบคุมทุกขั้นตอนเช่นเดียวกัน สำหรับเรื่องราวดราม่าล่าสุดนุ๊กธนดลก็ได้เห็นและทราบเรื่องแล้ว และไม่ได้รู้สึกเครียด แต่เดินหน้าซ้อมงานที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกหลายงาน แถมคิวงานยังแน่นยาวเหมือนเดิมนั่นเอง